ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาวรถซิ่งทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ น้องใหม่ น้องใหม่ อันนี้มีโอ มีโอ นี่ มีโออยู่นี่ น้องใหม่ของเรานะครับ ซื้อมาในราคา 1,500 เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เครื่องติดแล้ว ใส่น้ำมันแบบนี้ก่อน ดูนะ ดูนะ ติดแล้วนะ นี่นะ ติดแล้วนะ ยังวูบอยู่นะเพื่อนๆนะ ยังวูบอยู่เลยนะ สำหรับรถคันนี้ก็จะทำเป็นสไตล์ตลอนะครับ เอาไว้ประกวดนะครับ ซื้อมาในราคา 1,500 นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่องผมนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย